เขาคือต้นผลิฝัน เขาคือการกิ่งใบ ให้นกกาได้ก่อกายสร้างรัง เป็นดังทานน้ำหล่อชีวิตผู้เดินทาง เป็นเรือแห่งความหวังให้ข้ามไป เขายอมสู้หนักใจ เขาทนสู้เหนื่อยแรง แบกรับทุกทนจากคนทุกใจ ผู้ชายคนนี้ แบกเอาไว้ทั้งสองไหล เดินนำฝ่าฟันไปไม่เคยท้อ เขาคือชายคนหนึ่ง ธรรมดา แต่น้ำใจกว้างยิ่งกว่าทะเลกว้างใหญ่ สิ่งดีๆจากเขาที่รับรู้ได้ เหมือนได้พรจากสวรรค์ ฝันของคนคนหนึ่ง กลายเป็นจริง เพราะเขาสร้างทุกสิ่งให้ฉันข้ามผ่าน มอบบทเรียนชีวิตให้รู้ทุกด้าน เขาคือคนที่ตัวฉัน ต้องจำไว้จนวันตาย
ผมบอกว่าสิ่งที่ผมคิดวันนี้ได้เนี่ย เพราะผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือผมพอเพียง
แม้หนทางจะไกล
ผมพอเพียงในชีวิตที่มีอยู่
เขา
คนเราไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมาย
สูงชันเท่าไร
ตายแล้วเอาไปไม่ได้
จะขอคำพี่ชาย
แต่คนเราต้องมีเงินใช้
จำ
แต่เงินใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก ถ้าไม่รู้จักคำว่า
ปากกา
พอเพียง
ก่อนดอกไม้ถึงจะบาน คือคำที่พี่ย้ำพี่บอกไว้ เขาคือชายคนหนึ่ง ธรรมดาแต่น้ำใจกว้างยิ่งกว่าทะเลกว้างใหญ่ สิ่งดีๆจากเขา ที่รับรู้ได้ เหมือนได้พรจากสวรรค์ ฝันของคนคนหนึ่ง กลายเป็นจริง เพราะเขาสร้างทุกสิ่งให้ฉันข้ามผ่าน มอบบทเรียนชีวิตให้รู้ทุกด้าน เขาคือคนที่ตัวฉัน ต้องจำไว้จนวันตาย
กุ๊กไก่นะคะ รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาทำงานที่บริษัทนี้ จากเด็กที่มีปมด้อยไม่มีความมั่นใจแม้แต่นิดเดียว และบริษัทเห็นความสำคัญในตัวหนูให้โอกาสหนูได้มาทำงานที่นี่ทำให้หนูรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น และรู้สึกว่าต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตและในการทำงานกุ๊กไก่ต้องขอขอบคุณพี่กิตมากนะคะ ที่ให้โอกาสมาทำงานในบริษัทนี้ และจะต่อสู้ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ ขนลุก
สวัสดีค่ะ พัดค่ะ ตอนนี้พัดก็เป็นผู้จัดการอยู่ที่โครงการบ้านเอื้ออาทรบึงกุ่มนะคะ ทำงานบริษัท Royal Fame มาก็ปีนี้เป็นปีที่ 10 แล้วก็ดีใจนะคะที่ได้ทำงานที่นี่ อยากจะขอบคุณพี่กิตขอบคุณบริษัทที่ให้โอกาส ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านที่คอยแนะนำ ในสิ่งที่ดีๆ ให้คอยเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นแรงผลักดันในการทำงาน ทุกครั้งที่พัดรู้สึกว่าท้อแท้ในการทำงานพัดก็จะนึกถึงวันแรกที่พี่กิตให้โอกาสพัดในการทำงาน แล้วก็หวังว่าตัวเองก็จะได้มีส่วนที่จะให้โอกาสให้กับน้องๆในรุ่นต่อๆไป แล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยภูมิใจในการทำงานของเราก็เราคือส่วนสำคัญที่จะเป็นแรงผลักดันให้บริษัทเจริญก้าวหน้าต่อไป ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเจ้านายที่มอบโอกาสและไว้วางใจให้นกทำงานเกี่ยวกับพัฒนาชุมชนแบบนี้ นกหวังเป็นอย่างยิ่งว่านกจะทำงานตัวนี้ให้เต็มความสามารถและเต็มที่ที่สุด ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมและ ทีมแม่บ้านนะครับ ช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็ตัดต้นกล้วย อันนี้จะเป็นของขวัญให้กับพี่กิตนะครับ แต่คงไม่โตแล้วก็ไว้คราวหน้านะครับพี่กิตขอบคุณครับ
พี่กิตคะขอบคุณมากนะคะ สำหรับหน้าที่การงานที่มอบให้ และคำสั่งในทุกๆเรื่อง จุ๋มขอให้พี่กิตมีความสุขและสุขภาพกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ
จำอยู่ด้วยเหมือนกัน เออว่ะ
สวัสดีครับ ชื่อ สมหวังรับมา ประจำโครงการบ้านเอื้ออาทรนาเกลือ วันนี้รู้สึกดีใจมาก
อืม
ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานสัมมนาประจำปี 55 ของ Royal Fame Group ปีที่แล้วก็ไม่มีโอกาสมาร่วม เพราะว่าติดภารกิจสำคัญ วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่บริษัทของเรานั้น ได้ก้าวมาถึงปีที่ 15 และก้าวย่างไป เรื่อยๆ อย่างมั่นคง นะครับ ส่วนตัวกับผมเองก็ ปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่ 14 ที่ร่วม งานกันมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับ ท่านประธานกรรมการผู้จัดการ กรรมการผู้จัดการและผู้บริหารทุกๆท่าน และขาดเสียไม่ได้ก็คือ พี่น้องชาว Royal Fame Group นะครับ ที่ ได้ให้โอกาสนะครับ ช่วยกัน ผลักดันในตัวกับผมเอง ได้มายืนอยู่ถึงจุดนี้ได้ ก็อยากจะอวยพร ให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขสมหวัง ทุกประการ มีความเจริญในหน้าที่การงาน เป็นที่รักยิ่งของทุกคน คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่แอนจากโครงการคลองหลวงนะคะ คือทำงานกับบริษัท Royal Fame มาก็10 ปีแล้วนะคะ ก็ เห็นได้คุณจักริดมาตั้งแต่ทำงานที่โครงการคลองเจ็ดจนถึงคลองหลวงถึงปัจจุบันนะคะ ก็เหมือนเติบโตมาด้วยกันกับบริษัทนะคะ ก็ดีใจที่มีวันนี้ แล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้คุณจักริดรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คือเหมือนเพลงที่น้องนัทได้ทำไว้นะคะ คือพี่ชายที่แสนดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ออย ค่ะก็ตั้งแต่วันที่ตัดสินใจเข้ามาช่วยพี่กิจทำงานในบริษัทในฐานะพนักงานคนหนึ่งนะคะซึ่งมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ของตัวเองเหมือนกันซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมหรือจะทำได้ดีแค่ไหนแต่ก็คิดไว้อย่างเดียวค่ะคือจะต้องตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้พอเข้ามาอยู่แล้วจริงๆถึงรู้ว่าพี่กิจอะค่ะเป็นคนที่รักและก็ห่วงใยพนักงานทุกคนนะคะวันนี้ก็อยากจะบอกพี่กิจเหมือนกันค่ะว่าน้องสาวคนนี้ก็รักและก็เป็นห่วงพี่กิจนะคะถึงมันจะเป็นเพียงแค่คำพูดสั้นๆแต่มันก็ออกมาจากใจค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาว Royal Fame Group ทุกท่านนะฮะในวันนี้ก็เกือบ7 ปีแล้วนะครับที่ผมได้เข้ามาทำงานที่ Royal Fame Group แห่งนี้ นะครับก็มีอะไรหลายๆเรื่องผ่านมา มากมายนะครับสำหรับพี่กิตนะครับบอกได้เลยว่าพี่กิตเป็นเจ้านายที่รักลูกน้องทุกคนนะครับไม่ว่าลูกน้องคนนั้นจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ไหนนะครับพี่กิต เป็นคนที่น่านับถือคนหนึ่งนะฮะผมขอให้พี่กิตนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปลอดภัยจากในทุกๆสิ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่กิตที่คอยให้คำด่าไม่ใช่คำสอนคอยสอนผมในทุกๆเรื่องตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วก็สุดท้ายนี้ ขอให้ห้องที่อ้อมน้อยเต็มเร็วๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมอาทิตย์งามพรชัยนะครับ เป็นผู้จัดการอาคารชุดเคหะชุมชนสมุทรสาครนะครับ ก็วันนี้อยากจะพูดถึงความประทับใจ กับบริษัทแล้วก็ กับพี่กิตนะครับ ก็ผมเองนะครับ มาทำงานที่นี่ตั้งแต่ตุลา 53 นับถึงปัจจุบันก็ 1 ปี 10 เดือนแล้วนะครับ ความประทับใจที่สุด สำหรับ ส่วนตัวนะครับที่อยู่บริษัทมาก็คือบริษัท Royal Fame เป็นบริษัท ที่ให้โอกาสผมนะครับได้เป็นเจ้าของธุรกิจ นะครับ อันนี้เป็นความประทับใจที่สุดเลย เพราะว่าตั้งแต่ทำงานมา 10 กว่าปีก็ไม่เคย มีบริษัทไหนนะครับให้ โอกาสกับพนักงาน นะครับได้เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือมีหุ้นส่วนอยู่ในบริษัทนะครับ ก็ ต้องขอบคุณนะครับพี่กิตแล้วก็บริษัทนะครับสำหรับ การให้โอกาสในครั้งนี้นะครับ ก็ผมเองก็จะพยายาม ทำงานให้ได้ดีที่สุดนะครับ ตามที่บริษัท คาดหวังไว้นะครับ โดยส่วนตัวเองผมเองเป็นลูกชายคนโตนะครับ ไม่มี พี่ชาย นะครับ ก็ทำงานที่นี่ก็รู้สึกพี่กิตเป็นเหมือนพี่ชาย ของตัวเอง นะครับ เป็นพี่ชายใหญ่ของบริษัทนะครับ ของน้องๆของพนักงานทุกคน นะครับ ก็เห็นพี่กิต มักจะให้โอกาสและความก้าวหน้า กับน้องๆพนักงานเสมอ นะครับ แล้วก็ช่วยสอน การใช้ชีวิตอย่างไรให้มีคุณค่านะครับ โดยใช้ประสบการณ์ ของพี่กิตเองมา ช่วยสอนน้องๆนะครับ ที่ อายุยังน้อยๆกว่านะครับ ก็รู้สึกขอบคุณพี่กิตมากครับ ขอบคุณครับพี่
ตอนนี้บริษัท เปิดกี่บริษัทแล้วนะ
นิ้วไม่พอยิ้มหน่อยนะ
15 บริษัท
แต่เราก็ปิดไปหนึ่งนะ
แต่เพิ่ม4ถึงจะมี 16 17 18 แต่พวกหนูก็สู้เพื่อพี่กิตนะคะ
แต่ว่าตอนนี้พวกหนูออกรถแล้ว
พี่ช่วยพวกหนูสู้ด้วยนะคะ
รักพี่กิตนะคะ
คุณพีทคะเชิญเข้าฉากค่ะ เรียบร้อยแล้วเหรอคะ ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณพีทคะลืมอะไรบ้างคะ
อะไรคะ
20ค่ะ
ทวงอะไรตรงนี้ 10 บาทก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ส่วนที่เหลือเสร็จงานค่อยว่ากัน ขอบใจนะ พี่กิตคะ จริงๆเกิดมาอยากเป็นซุปตาร์ แต่อยู่ Royalfame มา 8 ปี หนูว่าผู้จัดการก็โอเคนะคะพี่ ขาดอยู่อย่างเดียวอะค่ะ ขอ บ๊ายบาย
พี่กิตกว่า 10 ปีแล้วที่จอยอยู่ใน Royal Fame ทำมาก็หลายตำแหน่งแล้ว ท้อบ้างอะไรบ้าง แต่หนูเห็นพี่อดทนกับหนู เพราะฉะนั้นหนูก็จะให้พี่ทนหนูต่อไป แต่มีอยู่2อย่างที่หนูอยากจะขอ อย่างที่1ทนให้ถึงจาจานะคะ อย่างที่2โต๊ะตัวนี้ค่ะ มีทุกคนฝากความหวังไว้กับหนู อยากให้พี่ยกมันออกไปนะคะ ถ้าพี่บอกว่าจัดไปปุ๊บ หนูรีบจัดมาให้เลยทันทีค่ะ
ใช่พี่กิต เนี่ยวันแรกนะที่จบมาเนี่ย ก็คิดว่าจะทำงานที่ตัวเองรัก แต่เนี่ยผ่านมา10 ปีละ ก็ยังไม่ใช่งานที่รักหรอก แต่วันเนี้ยคิดได้แล้วจริงๆคิดได้มาตั้งนานแล้ว ว่าทำงานกับคนที่เรารักอ่ะดีที่สุด ดุบ้างอะไรบ้างแต่ก็รักนะ
ค่ะเราโครงการ ในเครือจังหวัดสมุทรสาครทั้งหมด เราทราบดีว่า 15 ปีที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จทุกโครงการ ตอนนี้ยังคงค้างท่าจีนและอ้อมน้อย ขอเวลาอีกสักนิด พี่อ้วนต่อค่ะ
ครับ เรารู้ว่าพี่ต้องการอะไร เรากำลังจัดให้พี่อยู่ครับ ขอบคุณครับ
แล้วพวกเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำ นายก็สั่งให้ทำเราต้องก้มหน้าทน เราเป็นเพียงพนักงานจนๆใช่ลูกในพันใช่หลานในพลแต่เราทุกคน ขยัน สักวันหนึ่ง ลูกค้าคงเต็มเร็ววันหวังว่าท่านประธานจะเห็นใจเรานั้นบ้านเอื้อท่าจีน
เอ โอเค
นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราได้ยินเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกันวันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินแล้ววันเวลาเธอไม่ถูกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนกันไปใหญ่เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอแต่นาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินแล้ววันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่ เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุกในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี เพลงนี้ยังทุกในใจ